อ่ะนี่คือภาพนะครับก่อนติดตั้งนะครับ แล้วก็ ภาพ หลัง ติดตั้งเสร็จนะครับ เอามาให้รับดูรับชมในช่วงแรกนะครับอ่ะไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับในช่วงภาคเช้านะครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองไผ่นะครับตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้นะครับเรามาติดแอร์นะครับดูบ้านลูกค้าครับ ทำเองด้วยครับ
สวยหรู
บ้านลูกค้านะครับ ทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับวันนี้เรา มาติดแอร์ให้กับลูกค้านะครับลูกค้ามีแอร์แล้วนะครับให้เรามาติดตั้งให้นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อไฮเซนนะครับขนาด มือสอง บี ที ยู นะครับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ รายการที่เราแถมให้นะครับเช่นเดิมนะครับเราก็แถมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับขายางตั้งพื้นนะครับเพราะว่า ลูกค้านะครับ ขอเป็นตั้งพื้นนะครับไม่ขอแขวนครับเพราะว่าลูกค้ามีแขวนแล้วครับ <laughs> อ่ะนะครับรายการที่เราแถมให้นะครับชุดหัวกะโหลกนะครับชุดโค้งนะครับแล้วก็ชุดรางครอบแอร์นะครับเราแถมให้อยู่ในรายการที่ ติดตั้งนะครับ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นแอร์มือหนึ่งนะครับลูกค้าซื้อแอร์แล้วให้ช่างมาติดตั้งให้นะครับ ไงก็คลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ครับเจอ หลังติดเสร็จนะครับ
อ่ะ อันนี้นะครับเรารีวิวหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผมตัวนี้เป็น แอร์อ่ะ คอยเย็นตัวด้านในนะครับตัวนี้ยี่ห้อไฮเซนนะครับขนาดหมื่นสอง บี ที ยู นะครับเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ทดลองแอร์เลยนะครับ นี่ครับ เราก็เปิดทดลองแอร์ ให้กับลูกค้านะครับ อ่ะเราก็เปิดทดลองแอร์ให้กับลูกค้านะครับตอนนี้ตั้งไว้อุณหภูมิที่ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ ตัวนี้มีตัวเลขอุณหภูมิบอก อ่ะเดี๋ยวไปดูภายนอกกันนะครับตัวนี้นะครับเราก็ แถมนะครับชุดรางครอบแอร์ให้ นะครับ ในราคารวมติดตั้งเลยนะครับหัวกะโหลกชุดรางนะครับ นี่ครับเราก็แถมให้นะครับท่อน้ำนะครับเราใช้เป็นท่อสีขาวนะครับ นี่เนาะ อันนี้ติดบนระเบียงนะครับ พื้นที่แคบๆนิดนึงนะครับเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พื้นที่อาจจะถ่าย รีวิวยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับชุดตัวด้านในนะครับยังไงก็ สอบถามกันเข้ามานะครับกับ สมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับตัวด้านนอกนะครับ คอยร้อนนะครับอย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับก็ แถมรางนะครับครอบแอร์หัวกะโหลกนะครับให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เราไปถ่ายรีวิวด้านบนอาจจะแคบนิดนึงนะครับเราลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไฮเส้นนะครับ ของอินเวอร์เตอร์ขนาดหมื่นสอง บี ที ยู นะครับยังไงก็ฝากลูกค้านะครับที่จะติดตั้งแอร์กับเรานะครับ ก็เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแอร์มือหนึ่งแอร์มือสองนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายราคานะครับ สอบถามเข้ามาไม่ว่ากันนะครับล้างแอร์เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะวันนี้เราขอส่งงานลูกค้านะครับ ที่บ้านหลักเขต นะครับตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปแล้วแหละนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ